สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม ที่อยู่ในช่องยูทูบของโหน่ง วิชิตชัย Channel ครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ได้มีโอกาสไป ร.8 นะครับ ไปหาอาจารย์ ห้องอัดเพทายสตูดิโอนะครับผม ไปใส่เพลง ใส่เสียง แล้วก็ไปโคเวอร์เพลงนำนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ฝากติดตามเด้อ เดี๋ยวจะปล่อยลงนะครับ วันนี้เราก็สิกลับไปสวน พาพี่น้องไปเบิ่งความคืบหน้าของช่างเพิ่นเฮ็ดกำแพง ก่อนสิไปฮอดพุ้น เดี๋ยวพาพี่น้องแวะไปกินก๋วยเตี๋ยว ร้านนี้กินแต่โดนแล้วเด้ ร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแซ่บอยู่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปกินเบิ่งนะครับผม อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีขอนแก่นนะครับพี่น้อง นี่เราก็ออกจาก ร.8 มาแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งร้านก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องครับ ไป ใกล้ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ คันร้านเขาบ่ปิดเด้ครับ นี่ๆๆ ตลาดครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ อนุสาวรีย์ชัย เรียบร้อย ไป ลงไป
สองถ้วย ค่ะ เนื้อ 50 ของเล็กหนึ่งใหญ่หนึ่ง
เนี่ย นึกว่าแม่นเจ้าปิดร้าน อยู่ตรงข้ามกับร้านบิ๊กซี แล้วก็อยู่ในหม่องจอดรถของโรงเหล้ามิตรภาพ สั่งพิเศษไปสองถ้วย อิ่มแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อย บัดนี้ก็สิเข้าไปสวนนะครับ ไปเบิ่งความเคลื่อนไหวของช่าง ให้เขาเฮ็ดกำแพงครับ พาพี่น้องขึ้นรถมา นำก้นมาครับ นำก้นมา ตอนนี้เราสิฮอดสำนักงานแล้วครับ ฮอดสวนแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งความเคลื่อนไหวของกำแพงบ้านนะครับผม ไปพี่น้อง ครับ เหลือฉาบครับพี่น้อง บ่ทันได้ฉาบ เหลือฉาบกับเฮ็ดประตูใหม่ เบิ่งทางพุ้นบัด มือกล้องย่างนำก้นบ่ทันครับ ต้องย่างช้าๆ แหน่ นี่คือกำแพงที่เฮาเฮ็ดนะครับ พื้นที่ 2 ไร่นะครับ อาณาจักรของศิลปินอีสาน อินทผลัม สวนอินทผลัมศิลปินอีสานครับ ฟังเสียงย่างครับ สุด
สุดเขตพอดีแม่นบ่ครับทางนั้น
2 ไร่
2 ไร่
เพิ่นจับมุมเสร็จแล้วเพิ่นก็สิฉาบงาม
โอ้ เนียบ เนียบอยู่เด้ครับ
เจ็บขา เฮ็ดหยังมา สุดแค่นี้ มองออกไปเป็นอินทผลัมเนี่ย กล้วย ข้างใน ฝั่งข้างในเขาเจ้าฉาบไปแล้วนิดนึง แต่ว่าบ่ทันได้เบิดเด้ หลังจากที่จะฉาบเสร็จ ก็ช่างคนเดียวกันล่ะครับ ให้เพิ่นต่อครัวให้ เพราะว่าช่างคนเก่าอะ เอาง่ายๆ ว่าเอาเงินผมไปแล้วบ่มาเฮ็ด ก็เลยได้จ้างช่างคนที่เขาเจ้าเฮ็ดกำแพงต่อ ก็เป็นเท่าโตหนึ่งพุ้นล่ะ ค่าจ้างก็ได้ ก็เหลือครัว ต่อครัวกับประตูบ้าน แล้วก็สิเฮ็ดห้องน้ำใหม่ ห้องน้ำให้พนักงาน ทีมงานใหม่ ไปอยู่กันจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ คือศิลปินอีสาน บ่ได้หยังนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งส่ำนี้แหละครับผม เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ ไป